ท่าไม้ตายส่วนใหญ่ วงเล็บนะครับว่าท่าไม้ตายส่วนใหญ่ของนักมวยปล้ำทุกคนจะมีเอกลักษณ์เฉพาะ แต่จะเป็นอย่างไร ถ้านักมวยปล้ำฝ่ายตรงข้ามดันทะลึ่งเอาท่าไม้ตายที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้ เอามาใช้เป็นท่าไม้ตายของตนเฉย จัดอันดับมวยปล้ำวันนี้ขอเสนอตอน ห้านักมวยปล้ำที่ขโมยท่าไม้ตายคู่ต่อสู้มาใช้ อันดับห้า เจฟฮาร์ดี้ใช้ศอกมหาชน กลับไปในศึกรอเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนปี สองพันสาม เจฟฮาร์ดี้กำลังห้าวๆเลยตอนนั้นห้าวๆแบบนี้ก็เลยเจอดีเลย เมื่อต้องมาเจอกับรุ่นใหญ่อย่าง The Rock ชื่อเสียงกับฝีไม้ลายมือมันคนละเบอร์อยู่แล้ว The Rock นี่อดีตแชมป์โลก ส่วนเจฟยังไม่ทันได้เป็นแชมป์โลกเลยในตอนนั้น ยังเป็นวัยรุ่น ยังซนยังซ่าอยู่เลย ในแมตช์นั้นเจฟได้ปล้ำนี่คึกคักมาก ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาคึกจัดจริงๆ เล่นงาน The Rock จับทำมันแห้งแล้วก็ตามด้วย Whisper in the Ring แต่ The Rock ดันหลบได้ เอานี่ไงโดนแล้ว คนอย่างพี่ล็อกกี้มันรุ่นใหญ่ รุ่นนี้เขาใช้หมองกัน ว่าแล้ว The Rock ก็จับยก อ้าว แต่ดันพลาดเฉยเมื่อกี้ก็อุตส่าห์โม้ให้อยู่เลยปะโทพี่ล็อกกี้เอ๋ย เจฟฮาร์ดี้ในจังหวะ ขอจับม้วนแล้วก็หักคอใส่ Twist of Fate ไปดิ เจฟคึกไม่หยุดขอถอดเสื้อสาวๆร้องกรี๊ดกันยกใหญ่ เจฟถอดเสื้อแล้วก็เหวี่ยงแขน อ้าว เฮ้ยเฮ้ยนี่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 ท่านี้มันคุ้นๆนะ นี่มันคือท่าสมหาชนของพี่ล็อกกี้นี่ ไม่รู้ว่าพี่เจฟนี่ไปขออนุญาตเขายังเนี่ย แต่เจฟไม่สนคนมันกำลังดีด เจฟเขาวิ่งเด้งสองเด้งเลียนแบบแบบเนียนๆ เอาเสมือนเลยทีนี้ แถมยังใส่สไตล์การเต้นกวนๆของพี่แกลงไปอีก โอ้โห สุดยอด ก่อนที่จะทิ้งศอกลงไปเต็มๆ แบบนี้เขาเรียกว่าก๊อปท่าเขาแล้ว ยังมาปรับปรุงให้เข้ากับสไตล์ตัวเองสุดยอดจริงๆ พลังคึกของพี่แกนมันของจริง อันดับสี่ The Miz ใช้ Running Knee กลับไปในศึก Super ShowDown เมื่อปี สองพันสิบแปด นักมวยปล้ำจอมกวนอย่าง The Miz ชื่อนี้การันตีแน่นอน เพราะ The Miz ฉาชีพผู้นี้มันต้องกวนหรือมันก็ต้องโกงแน่นอน ไอ้มิสฉาชีพ แมตช์นี้ต้องมาเจอกับแดเนียลไบรอัน ดูซิจะมีอะไรกวนๆไหม ว่าแล้วก็ดูจังหวะนี้ The Miz จับไบรอันฟาดไปกับเชือกเต็มๆ ซึ่งไบรอันเองก็มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้ว โดนไปแบบนี้ก็ลงไปนอนตัวงอที่พื้นเลย The Miz ฉาชีพก็ได้ทีก็อวดสุดๆ ทำท่า yes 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 ยืนชูมืออยู่ที่มุม ไอ้นี่มันท่าไบรอันชัดๆ ไปเลียนแบบเขาทำไมเนี่ยไอ้มิส แล้วเดอะมิสก็วิ่งเข้าไป แต่ยังดีไบรอันฟื้นได้ทัน ก็เลยเตะดักไปก่อน แต่ยังไม่พอแค่นี้ ไบรอันตั้งหลักได้เลยก็นำเตะใส่เดอะมิสไปเน้นๆแบบรัวๆ แฟนๆสะใจยกใหญ่ ไอ้มิจฉาชีพแบบนี้มันต้องโดนหนักๆ เดอะมิสมันต้องโดนแบบนี้ เตะเข้าไป แต่ skill เอาตัวรอดของพี่มิสนี่มันเก่งจริงๆ พี่แกก็หลบได้ตอนเท้าสุดท้ายพอดี วืดคราวนี้จับยกขึ้นมาม้วนไป ต่างฝ่ายต่างวืด แล้วต่างฝ่ายต่างมีพื้นที่วิ่งไบรอันวิ่งเข้ามาเข่าลอยแต่ไม่โดน พี่มิสมิสจริงๆ ว่าแล้วเดอะมิสก็สวนกลับด้วยท่าเดิม เข่าลอยแบบเดียวกันนี่แหละ โดนเข้าไปเป๊ะๆเจ้าของท่าตัวจริงถึงกับร่วง แต่ก็โชคดีที่ท่านี้ไม่แรงพอไบรอันก็เลยยังไม่แพ้เกือบไปแล้วช็อตขโมยท่าไม้ตายแต่เมื่อกี้ สมกับเป็นฉายาไอ้มิจฉาชีพจริงๆ ไอ้มิจฉาชีพจอมฉกฉวย เผลอเป็นไม่ได้ อันดับสาม โคตะอิบุชิ ใช้ท่าบอมมาเย กลับไปในศึก Wrestle Kingdom ครั้งที่ เก้า ของสมาคม New Japan Pro Wrestling เป็นแมตช์การชิงแชมป์ ไอ ดับเบิลยู จี พี Intercontinental น้าเมาชิซุเกะนากามุระเจ้าของแชมป์ต้องมาเจอกับพ่อหนุ่มลากไซผู้ท้าชิงอย่างโคตะอิบุชิ แมตช์นี้ต้องบอกว่าการันตีความมัน ทั้งสองใส่กันไม่ยั้ง น้าเมาก็ใส่แรงยังไง พ่อหนุ่มลากไซคนนี้ก็สวนกลับไปอย่างนั้นเลย แรงมาก็เจอแรงกลับไม่มีโกง เตะกันไปเตะกันมา และจังหวะนี้อิบุชิได้เปรียบขอขึ้นเชือกตีลังกาลงมา แต่วืดน้าเมาหลบได้ น้าเมาเห็นแบบนี้จึงใส่ท่าบอมมาเยเข้าไปที่ท้ายทอยของอิบุชิ แต่แทนที่น้าเมาจะจับกดแต่ไม่น้าแกกลับไปกระทืบพ่อหนุ่มลากไซเฉยดอกเดียวไม่พอกระทืบเข้าไปหลายดอก อิบุชิโดนแบบนี้ของขึ้นสุดๆ เตะคนเมามันจะบาปไหมวะ ว่าแล้วพี่แกก็ทำการกระทืบหน้าเมาแบบจมกองตีน โดนแค่นี้ยังไม่สาแก่ใจพี่แก อิบุชิเดินเข้าไปที่มุม พร้อมทำท่ากรีดกราย แบบนี้มันท่าของหน้าเมาชัดๆ ไหนๆก็เลียนแบบนี้แล้วก็เอาให้มันจบๆไป ว่าแล้วพี่ลากไซก็วิ่งเข้าไปใช้ท่าบอมมาเย วิ่งเตะเข้าไปเต็มๆปลายคางของน้าเมาโดนท่าตัวเองแบบนี้น้าเมาถึงกับส่างเมาทันที เกือบแพ้ อันดับสอง เซธ โรลลินส์ใช้ท่า RKO ศึก Extreme Rules เมื่อปี สองพันสิบห้า แมตช์ชิงแชมป์โลกเป็นการปล้ำระหว่างเซธ โรลลินส์เจ้าของแชมป์ต้องมาเจอกับแรนดี้ ออร์ตัน ทั้งสองเจอกันในกรงเหล็ก เจอกรงเหล็กขังไว้แบบนี้สู้กันตัวต่อตัวไปเลยทั้งสองสู้กันอย่างดุเดือดและจังหวะที่ออร์ตันได้เปรียบสุดๆจะออกจากประตูเคนก็ขวางทางเอาไว้ เฮ้ย แกจะไปไหน ออร์ตันเซ็งเลยเจอแบบนี้ก็ต้องไปสู้กับเซธ โรลลินส์ใหม่ และที่นี้ทางฝั่งของเซธได้เปรียบบ้าง แล้วจะออกบ้างด้านออร์ตันก็ไม่ยอมจับเซธเอาไว้ บิ๊กแดงเห็นแบบนี้เลยเดือด เฮ้ย ไม่ได้เรื่องจริง ปล้ำกันกระจอกกันจริงๆ บิ๊กแดงขอลุยเอง ทีนี้รุ่นใหญ่มาแล้วเปิดกรงเข้าไปพร้อม เจ แอนด์ เจ ก็พยายามห้ามเอาไว้ใจเย็นครับท่าน ใจเย็นครับท่าน แต่เคนไม่สนใจขอ chokeslam ไอ้เจเจ เสร็จแล้วก็มา chokeslam แรนดี้ออร์ตัน เซตสบายเลยทีนี้จะปีนออกแต่ดันผิดคาดเคนก็ไปอัดเซตด้วย เอาให้เท่าเทียม จับเซตมาใส่ chokeslam chokeslam ไปแล้วบิ๊กแดงก็ลากศพเซตไปกดออร์ตันหวังให้ชนะ แบบนี้บิ๊กแดงมันตบหัวลูบหลังนี่หว่า แต่ว่ากดยังไงก็ได้แค่สอง ออตันทนได้ บิ๊กแดงของขึ้นเลยทันทีโมโหมาก อุตส่าห์จะได้กลับบ้านแล้วปะโท เคนก็เลยมาเล่นงานออตัน แต่คราวนี้ออตันพลิกได้จับใส่ RKO แล้วก็ตอนนั้นเอง เซธก็ฟื้นมาพอดี ขอขโมยท่า RKO ใส่ออตันซะเองปะโถเอ้ย นี่มันเข้าสุภาษิตหมองูตายเพราะงูจริงๆ อันดับหนึ่ง Triple H ใช้ท่า Tombstone Piledriver ศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด กับ Big Match ระหว่าง UNDERTAKER เจอกับ Triple H ทั้งสองเจอกันในแมตช์ No Holds Barred กฎกติกามีไว้ทำไมไม่ต้อง ปล้ำกันให้มันก็พอ แมตช์นั้นดุเดือดมาก Triple H ถึงกับเอาเก้าอี้มาฟาดใส่เทเกอร์ แต่เทเกอร์ก็ไม่ยอมหลับสักที ยังยกมือพยายามจะลุก เดี๋ยวกูขอตั้งหลักก่อน ลุกลำบากจริงๆ Triple H เห็นแบบนี้ก็เลยสงสาร พี่แกก็จัดให้เลย Triple H ทำท่าเชือดคอ แบบเดียวกับ UNDERTAKER และไหนๆก็ทำท่าเลียนแบบแล้ว ก็ต้องเอาให้มันครบไป ป๋าเทเกอร์ก็วิ่งเข้าทางพอดี Triple H เลยจับโยกขึ้นเอาหัวปักลง แน่นอนว่าท่านี้คือท่า Tombstone Piledriver ของป๋า UNDERTAKER ต่อเข้ามาเยอะแล้ว โดนไปเองมากไม่รู้จะรู้สึกยังไง ว่าแล้ว Triple H ก็ใส่ไปแล้วก็ได้ด้วย และใส่ได้ทั้งที่ก็เอาให้มันครบหลักสูตร ตอนจับกดต้องแลบลิ้นหลอก ไม่งั้นไม่จบหลักสูตร เอาแบบแกะท่าป๋าเทเกอร์มาซัดทุกอย่าง ตั้งแต่ท่าเตรียมยันท่าจบ แต่ว่าโดนไปขนาดนี้ป๋าเทเกอร์ยังยกไหล่ทัน มันก็จะไม่เหมือนตรงนี้แหละ ต้นฉบับเขานับถึงสาม แต่ฉบับนี้นับไม่ถึงสาม และทั้งห้าเหตุการณ์นี้ชอบการขโมยท่าไม้ตายในอันดับไหนบ้าง ก็ลองพิมพ์มาบอกเราได้เลยนะครับ หรืออยากเสริมข้อมูลอะไร หรืออยากให้ทำภาคต่อก็พิมพ์มาได้เช่นกัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำของเรา เพื่อที่ไม่พลาดจะอันดับตอนใหม่ๆแบบนี้อีก สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ